Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบ ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกง คุ้มทุกโปรโมชั่น อยากเติมเกมประหยัดราคาถูก ทักมาเลยที่ แอดไลน์ Golden เติมเกม มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วน Facebook Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะ วันนี้เรามาชนเลนกับทาร่านะครับผม อ่า ไอเทมที่ชนกับทาร่าก็จะมีสองหลักๆเลยก็ทารอนกับตัดเลือดนะครับ แค่นั้นเลย เราก็สามารถสู้ได้แล้ว แต่ว่ารอของนานหน่อยนะ ประมาณ ห้าหก นาทีประมาณนั้นเลยนะครับ โอ้โห แรงจัด แล้วก็รีบมาเอาตรงนี้นะครับ เราเคลียร์เสร็จนะ เรารีบมาตีนกฮูกเลยนะครับ ทันไหมเนี่ย โอ้ทันอยู่ครับ เฮ้ย โอ้โห กระโดดลัดแบบชิวๆ ไม่เอ้ยทีเดียวเอง โอ้ตรงนี้ first blood เป็น ด้านของซาต้าไปเนี่ยครับ ไม่ไงไม่เอานกฮูกก็ได้มาเอาคน โอ้โหว่ะ เสียเชิง ลากมาเลยผมขี้เกียจไปเจอในการปั่นของทาร่ามันเจ็บนะครับ ลากลากคลิปมา เพื่อนผมไม่มีผมไม่มีล็อกป่ะอ่าเอา dark ก็ได้นะ dark จะเกิดแล้วสามวิ ขออภัย ช่วงนี้ลมลมแก๊สมันเยอะลมแก๊สมันเยอะ ไม่จะบอกนะมันรอดโอ้โหมันอยากถึก เออแล้วเกมนี้อ่าอาญาหลุดมาเฉยเลยเพื่อนๆเออยากนะในการที่จะหลุดสักตัวหนึ่ง มาดิ กูรอล็อกมาดิ อืมอ่ะ เฮ้ย แรงเกิน อันนี้เขายังไม่ได้ออกกดอันติแน่นอนนะครับเราไม่ได้ออกรองเท้ากรอบด้วยมันก็จะแบบดูบางๆหน่อยนะครับ มูหลาดลงมีก็โหโหดเกิน มีหนึ่งจับนะเพื่อน น่าจะจับจับไปเลยว่ะเมื่อกี้ฟิกจับไปเลย เพื่อนเราเยอะด้วยอ่ากลับไปทำเลนต่อนะครับเมื่อกี้ตัดสินใจพลาดไปหน่อยเพื่อนแบบอยู่สามสี่คนเลยนะ ไม่เอ้ยมาอีกแล้ว โอ้พี่ โอ้พี่ ทาร่าอยู่ตรงนี้ นี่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 เอาเอานี้ก็ได้เพื่อนเอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน เบิร์ดเลยเบิร์ดเลยโอ้โหเกือบตาย มีอะไรเป็นการลงทุนที่ผมเอาหมดตอนนี้จนนะครับ ต้องต้องรีบ อ่าแกล้งทาร่าให้ได้เร็วที่สุดตอนนี้เราแบบโดนกลั่นแกล้งโดนกดเลนนะครับเออต้องรีบหาของให้ได้ไวที่สุดไม่งั้นเราจะจมเลนแน่นอน โอเคด้านล่างเยอะนะครับมีตรงกลางคิวเลนโผล่แล้วโอเคตรงนี้ปลอดภัยเล่นกับทาร่าได้นะครับ หืมขอลองหน่อยอะ เออตัวนี้กูขอตัวนี้กูขอ บางทีก็กะ damage พลาดนะมันเหลือแป๊ะเดียวเมื่อกี้เหลือสามอะคิดดูก็ยืนตีกันตั้งนานเหลือสาม ทาร่าก็หัวโยกผมก็แบบ ต้องเข้าไปตีทีนึง ไม่ปวดกูเครียดว่ะโอ้ <laughs> ถอยเลยครับ แม่งเอ้ยป้อมแตกอีก ไม่ไหวไม่ไหวตอนนี้จนสุดในทีมแล้วมีแค่รองเท้ากับทารอนยังไม่ได้เลยเพื่อนๆ อย่างดีต้นเกมเพื่อนช่วยแบกให้อยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นตัดเลือดเลย ได้ทารอนมาแล้ว เครียดว่ะ เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับอ่าสอง item ชิ้นหลักๆนี่แบบว่า คือตบได้เลยอะคือแบบ กำหมัดแล้วก็แบบแบะเพื่อนๆจะแบได้เลยนะครับเวลาที่เรามีสอง item ชิ้นนี้ ตอนนี้กำหมัดไปก่อนกัดฟันด้วย ทาขอลอง test ทารอนหน่อยเพราะว่าผมมีเพื่อนด้วยทารอนทารอน โอ้โหกว่าจะเอามันลงโอ้ถ้าคนเดียวเอาไม่ลงนะครับ ดูเลือดผมด้วยจากเต็มหลอดอะ <laughs> จากล็อกคนเดียวแล้วมีเพื่อนช่วยด้วยนะ เดี๋ยวตอนนี้มารับเลนกลางให้เพื่อนก่อนนะครับ สแปมไม่หยุดจริงๆ ยุคของ mage นะครับ mage spam mage สาย poke สายระยะไกล ช่วงนี้น่ารำคาญมากนะครับ โอเคบัตเตอร์ไฟ ยังรวยอยู่ยังรวยอยู่ อืม ระยะไม่ถึงครับ flicker ก็ไม่มี แยกคำเลยก่อนแล้วกัน เขียนเลือกโจมตีตรงนี้ เอช พี ต่ำสุด เอช พี ต่ำสุดนะครับผมไม่ได้ตั้งโอเมนเป็นใกล้สุดนะเวลาที่แบบมันยืนกันสามสี่คนอะไรเงี้ยถ้า เชี่ยเอ้ยต้องออกอีก ถ้ามันเป็นตัวที่ต่ำสุดแล้วเป็นพวก carry อะไรเงี้ยมันจะเลือกตี carry ก่อนนะครับถ้าสมมุติว่าแท้งมันอยู่ยืนอยู่ใกล้ไปตั้งใกล้มันก็ชิบหายนะครับ ตีว่ะล็อกได้ มาดิ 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 เอาแล้วกูบ้าข้างถอยเลยเพื่อนถอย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  <laughs> มาแล้วว่ะ รอมาเนิ่นนาน โอเคเอานกครับ ตีนกตีนกตีนก ได้ vision มานะครับ แต่ว่าเกมนี้เราก็ค่อนข้างที่จะตัวมันดีด้วยถ้าสมมติในเลนแค่ในเลนผมนะก็จะสามารถสู้กับทาร่าทาไล่ทาไล่ทาร่าได้ถ้าเป็น item นะครับแล้วก็สามารถจับมูหลาดได้ด้วยนะโอ้โหมึง อ่อนน้อยกับผมหน่อยเถอะ มาแต่ละทีไม่มาสองสามคน คือตอนนี้ผมรีบหา ได้สอยเทมชิ้นหลักแล้วนะครับแต่ว่ายังต้องการกันเวทและการกายภาพอีกแต่ละชิ้นนะครับ อืม ไม่ถึงนะครับ โซ่มันสั้น แต่อีกอื่นผมยาว หมายถึงมือ อุ้ยไฮยาเตะ ไฮยาเตะกูลำไปนู่นแล้ว เชี่ยกูต้องไปเลยวะเนี่ยโอเค ดึงให้เพื่อนตัดเลือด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 นี่รอมาเนิ่นนานรอมาเนิ่นนาน ไฟเดียวเปลี่ยนชีวิต ไฟที่ได้สามตัวผมไม่เปลี่ยนชีวิตไปเลย โอเคเกาะสะท้อนแล้ว ทอยฮะแล้วก็กันอย่างละชิ้นเดี๋ยวชิ้นสุดท้ายเลือกออกเลยว่าเกราะเกิดหรือว่าล็อกชิล เฮ้ยไปเกาะไปเกาะอ่าชื่ออะไรวะเนี่ยบัตเตอร์ไฟก็ได้นะ ผมเล่นคนเดียวได้ ปกติไม่เกาะป่าไม่ใช่เหรอวะ <laughs> เออดี คือผม warp กลับบ้านนะให้เขาแบบเออไปเกาะคนอื่นดีกว่า คือผมอยากให้บัตเตอร์ไฟเนี่ย อ่าเล่นกับอาญาให้ได้ดีให้ได้ดีที่สุดเวลาที่มันกระโดดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมีทั้ง save ชีวิตตัวเองได้ทั้ง damage ด้วยนะครับแล้วผมก็แบบยืนหน้าตีให้เพื่อนนะครับค้ำให้เพื่อนก็พอแค่นั้นเลยนะครับ อายามันก็เล่นกับผมได้แหละแต่ว่าเล่นกับป่าจะดีที่สุด มาว่ะถึงแบบข่าววัดกันหนึ่งหนึ่ง ทารอนตัดเลือด ทารอนตัดเลือดแล้วพลังแฝงเจาะเกาะขอขอเดียว อืมเป็นยังไงเป็นยังไง กองหมัดมาตั้งนานนะเพื่อนกัดฟันด้วยบอกเลย กดกูไม่ยั้ง แก้ด้วย item นะครับแก้ด้วย item แค่นั้นเลยเอ่อด้วยตัวของมันด้วยแหละมันก็สามารถตีเป็น true damage เนาะเวลาที่ อ่าโอเมนมันบ้าคลั่งนะครับ แบบตีฟาดฟาดฟาดอะไรเงี้ยมันจะตีเป็น true damage ด้วย โอ้โหแล้วลำสุดปอก ลำไม่ได้หลอกเลยนะลำสุดปอกเลย มาอีกแล้ว โอเคไปกับผมก็ได้ปะ เรากันพร้อมลุยกันหรือเปล่า ตรงนี้ ฮันเนี่ยไม่เมตรงนี้แล้วกันเอ้ยอย่าเช็คดิเดี๋ยวมันก็เห็น skill แล้ว แล้วก็ชิบหายไววอดอ่า ขึ้นขึ้นขึ้นหัวผมขึ้นหัวผมขึ้นหัวนาวน้ำบัดนาว น้ำบัดนาวยืนมองยืนมองเพื่อนอยู่เลนยืนมองเพื่อน เราได้บาฟานนะครับอ่าเห็นแต่ก่อนนะมีคนแบบอ่าเป็นรุ่นน้องเคยเล่นกับผมเขาบอกว่า อาญาเนี่ยมันจะได้ มานาด้วยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะ ปรับมา ปรับมาหรือเปล่าเออไม่ใช่หมายว่า นานแล้วน่าจะเอาออกไปหรือเปล่านะครับหรือว่ายังอันนี้ผมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ได้เล่นอาญาเลยชีวิต ตัวแม่งไม่สนุกอ่ะแม่งไปเกาะคนอื่นผมไม่ค่อยชอบ <laughs> ตัวแม่งไม่สนุก อ่าโอเคเดี๋ยวผมไปทำเลนด้านบนให้ก็ได้นะครับ ตอนนี้แบบใครก็ได้อ่ะ ใครก็ได้อ่ะช่วงเนี้ย ขอเก็บแตก แดดมาเพื่อน กูจะล็อกให้ เออแล้วเพื่อนๆถามว่าผม กูขอตรงนี้ก่อน หืมเฮาอ่ะเฮาจอร์ดฮาวดี้จอร์ดฮาวดี้ จี้ฮาวดอช เพื่อนถามว่าผมเป็นคนจังหวัดอะไรกรุงเทพจริงๆผมกรุงเทพแต่ว่าถ้าแบบผมเนอหรือว่าอะไรเงี้ยผมมีเพื่อนเออแบบเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยผมก็ติดเพื่อนมานะครับ กลายเป็นคนจังหวัดไหนเลยก็ไม่รู้ตอนเนี้ย <laughs> ไปครับอ่า เหมือนเดิม ไอ้พวกนายเอาบัฟฟ้ากันป่ะไม่น่าเอานะ ความก็ได้ ไม่เกรงใจด้วยกูตีด้วย <laughs> ตีหมดผสมลูกใคร ปั๊บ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  เอาจัดให้ มายืนลับๆล่อๆอย่างงี้ เดี๋ยวพี่พาไปที่ล่อๆลับๆ ปกติกู เออทาร่าโจดเก่า โจดเก่าโจดเก่าทาร่าตีป้อมครับ ตีกลางก่อนเพื่อความสะใจ มูลาด อืมไม่มีล็อกครับ ก่อเกิดแล้วกันนะไหนๆก็โผล่มาแล้วจะได้ตายแล้วเกิด คุยเชี่ยแรงชิบหายสลิมเฮ้ยจบได้จบเลยนะ กูแรงจัดเลย เสียก่อเกิดโดยใช้เหตุอีกโอ้โหแล้วกระโดดเข้าไป สองวันเอง สองวันเอง ดันคีบเข้ามาเลยเพื่อนดันคีบเข้ามา let's go เหมือนจะตายเลยว่ะ มันจะเอา ถอยเลยถอยเลยถอยเลยไม่มีก่อเกิดไม่มีอะไรทั้งนั้นนะเดี๋ยวเราไป reset กันใหม่ก่อน ตรงนี้เลยไกลๆเลยครับไอ้พวกนี้ชอบเช็คพุ่มนะ ไว้ใจไม่ได้เนี่ย มีมีมีอยู่คลิปมีอยู่คลิปหนึ่งผม สันนิษฐานแม่งแม่งเหมือนแบบไม่เหมือนโปรอ่ะปกติผมแม่งไม่ค่อยเชื่อนะเว้ยแบบเชื่อใน rank แบบ supreme อะไรวะแม่งมึงจะมีแบบโปรอะไรอะ เชื่อแม่งมีจริงไอเวน แต่ว่าไม่ได้ปักใจนะมันเขาก็เล่นแบบพอแบบ safe safe อยู่นะ เชี่ย ขอได้ไหม อย่านั่นแหละฮายาตู้ ไล่สุดครับจังหวะนี้ ไล่สุด อืมแล้วมัน flicker ในจังหวะสุดท้าย อุ้ยกูยืนเฉยๆก็เจ็บอะ แต่ว่า คือ มันเล่นแบบไม่ได้แบบเหมือนแบบ โปรโจ่งแจ้งซะขนาดนั้นผมก็แบบไม่กล้ามาลงนะครับเดี๋ยวแบบกูโดนโถมอีกไอพี่ผมไม่ได้ใช้นะอะไรเงี้ยเออ มาเรามากลับเข้าในเรื่องของเกมนี้ดีกว่าเรื่องนี้มันผ่านไปแล้วช่างมันครับ มี flicker มี ulti ครับ กูไม่เอาแล้วไม่ถึงตีแม่งเลยตีบ้านเนี่ย <laughs> จะ flicker ไปล็อกนะครับแต่ว่าโอ้โหด้านหลังมีอยู่สองตัวเผื่อพลาดแล้ว เกมมันไม่จบ กูโดนด่าอีกนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับโอเมนในการอ่าแก้ทางทาร่านะครับในส่วนของไอเทมเออก็สามารถสู้ได้เลยตัดเลือดทารอนแค่นั้นพอนะครับผมสู้ได้เลยก็ถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผมละโหละมูลาด เม็ดส้มพี่เจ้า พี่เจ้าเลยนะพระเจ้า